ขับถ่ายการไม่อยากกินอาหาร การไม่อยากกินอาหารนี่การทำงานของภูมิต้านทานนะเวลาเราเจ็บป่วย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาต้องการหยุดการย่อยหรือการใช้เอนไซม์เมื่อเขาหยุดการใช้เอนไซม์แล้วเอนไซม์เนี่ยทำหน้าที่สองอย่าง ตัวหนึ่งก็คือทำหน้าที่ย่อยอาหาร คือตัวเดียวกันทำหน้าที่ย่อยอาหาร แล้วก็ส่วนเหลือแบ่งออกมาทำหน้าที่ของสันดาปหรือสร้างพลังงาน แต่ถ้าไม่กินอาหารตัวที่ไปย่อยอาหารก็จะน้อยลง มันก็จะเหลือมากขึ้น ในการที่จะทำให้ทุกอวัยวะมีกำลังเห็นไหมคะ แล้วพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเขาก็จะสร้างตัวใหม่เข้าไปแล้ว แล้วก็สร้างแอนติบอดีเข้าไปสู้ตัวนี้พอสู้ชนะอาการป่วยเจ็บป่วยหายลง เขาสร้างอะไรขึ้นมารู้ไหมคะแอนติเจนแอนติเจนคือหน่วยสมองของภูมิต้านทานเป็นความทรงจำถ้าไอ้ตัวนี้เข้ามาอีกนะ สบายมากร่างกายไม่ต้องกลัวแอนติเจนแปะเลย แปะปุ๊บภูมิต้านทานรู้แล้วอ๋อไอ้ตัวนี้เหรอต้องใช้แอนติ